สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ ตลาด OTC นะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะรอเข้าออเดอร์ที่บริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ บริเวณแนวรับตรงนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ตลาด OTC ส่วนใหญ่แล้วกราฟจะเป็นเทรน ค่อนข้างชัดค่อนข้างไหลนะครับ แต่ว่าวันเสาร์นี้นะครับ กราฟส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของ การสร้างกรอบ sideway วิ่งเป็น sideway ซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเหมาะแก่การเข้าออเดอร์ด้วย The Final Stick นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าออเดอร์ด้วย The Final Stick กันสักหนึ่งออเดอร์ที่บริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ แรงเทขายนะครับ วิ่งลงมาหาแนวรับแล้วมาเจอแนวรับแล้วมีอาการ นะครับ มีอาการให้เราเห็น ถ้าเกิดว่าแท่ง The Final ได้จุดเข้าที่บริเวณแนวรับตรงนี้ก็ไม่ต้องลังเลที่เข้าออเดอร์นะครับทำราคาลงมาก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะหมดแรงนะครับ พอหมดแรงแล้วมีแรงซื้อนะครับ เข้ามาที่บริเวณแนวรับนะครับ มีแนวโน้มที่จะไม่ผ่านแนวรับตรงนี้สูงนะครับ แนวรับตรงนี้มีแนวเส้น grid อยู่ด้วยนะครับ ก็อาจจะกราฟอาจจะมาแค่แนวเส้น grid ตรงนี้นะฮะ เส้น grid นี่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ที่กราฟวิ่งนะครับในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ระบบมันสร้างขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะเอามาอ้างอิงเพื่อใช้แทนแนวรับแนวต้านได้นะครับ พี่อัยสอนอยู่ใน Follow Trends and Grid System นะครับ ซึ่ง เป็นคอร์สยอดนิยมที่น้องๆ เข้ามาเรียนรู้กันประมาณพันกว่าท่าน นะครับ แต่อันนี้พี่อัยจะเข้าด้วย The Final นะครับ เทคนิค The Final นะฮะ เป็นเทคนิคที่เข้าออเดอร์บริเวณแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็กรอบ sideway นะครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ กราฟทำราคาลงมาหาแนวรับนะครับ แล้วก็มีอาการนะครับหมดแรงนะครับ แรงเทขาย แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดนะครับ อีกแท่งหนึ่งย่อลงมานะครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น The Final Stick นะครับ วิเคราะห์ออเดอร์ให้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ แล้วก็ มองให้ออกนะครับว่ากราฟภาพรวมของเทรนเป็นยังไง แล้วก็ เทคนิคของเรานะครับ เหมาะที่จะใช้กับกราฟแบบไหนตำแหน่งไหน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์การชนะสูง นะครับ โอเค ไม่น่ามีปัญหานะครับ The Final Stick ครับ ชัดเจนสวยงามนะครับ ลากันที่1ออเดอร์ครับน้องครับ ใครต้องการเรียนรู้นะครับ ทักหาพี่อัยนะครับ ลากันที่1ออเดอร์ครับ สวัสดีครับผม